สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พึ่งจากเต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้พึ่งจะมารีวิวรถคันนี้นะคะ เป็น HONDA Jazz นะคะ เครื่อง 1.5V ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปี 2010 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ นี่ สอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ สภาพรถเดิมๆเลยค่ะ มีป้ายการันตีด้วยนะคะ ว่าตรวจเช็ค 344 จุดนะคะสำหรับรถคันนี้ ป้ายการันตีให้เลย นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ปลายๆนะคะ ลูกค้า แจ๊สนะคะ ป้ายจากศูนย์เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ ด้านหลัง อ๋อเซ็นเซอร์ นี่นะคะ ไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ภายในเป็น สีดำนะคะ เกียร์ออโต้ นี่สภาพรถสวยงามมากนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า เบาะหลังพับได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สำหรับคันนี้ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยว ผึ้งจะทิ้งเบอร์โทร ไว้ในใต้โพสต์ให้นะคะ สนใจโทรมาติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามผึ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ